เรามาดูวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะครับ อันนี้ของใหม่ มีปัดหลังแต่ไม่เป็นไรไม่มีผล อันนี้ของเก่าในรถ นะครับ ไม่มีสวิตช์ปัดหน่วงสวิตช์ปรับหน่วงเวลา เริ่มจากการถอดน็อต1ตัว และอีก1ตัวซ้ายขวาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ มีน็อตทั้งหมด3ตัว จากนั้น แกะฝาครอบพวงมาลัย ดึงลง งัดเบาๆก็หลุด ง้างตัวบนขึ้น นี่ครับหัก ปลดปลั๊กสีขาวข้างล่างนี้2ตัว ครับ ใส่โครงแบนก็ได้ครับคราวนี้จิ้ม ที่ตัวล็อก กดลงไปเลยครับเดี๋ยวจะเด้งออกเอง เห็นไหมครับ จากนั้นตัวใหม่ใส่เข้าไป กดเข้าไปเลยครับ กรอบคืน มาดูวิธีทำงานได้หรือเปล่า ดูที่ ยกขึ้น1ครั้ง ระบบจะฉีดน้ำแล้วปัดให้ ดันขึ้นอีก1ครั้งก็ปัดให้ ดูระบบหน่วงนะครับกดลง1ครั้ง คราวนี้ชอบช้าชอบเร็วก็หมุนที่วงแหวนตรงนี้เป็นระบบหน่วงเวลา ปรับขึ้นช้าสุดนะครับคราวนี้แล้วก็ยกกดลงอีก1จังหวะ ก็จะเท่ากับ โลในสวิตช์ตัวเดิมแล้วก็ไฮได้อีก1จังหวะเร็วขึ้นอีก ครับเสร็จแล้วครับสวิตช์ปัดหลังนี้ไม่ต้องมาสนใจครับไม่มีผล ไม่มีผลปรับไม่มีผลเพราะว่าไม่มีสายไฟ ครับจากนั้นก็ประกอบคืนครับไม่มีอะไรยาก ใส่ฝาครอบเข้าไป ประกอบคืนครับ แล้วไขน็อต3ตัวนะครับจบ ง่ายครับง่ายมากครับสวิตช์ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาขอบคุณครับ